เคยสงสัยไหมคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กใส่แว่นแล้วชัด รู้ไม่ยากเลยค่ะ ลองดูคลิปนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้งอแงนะคะไม่ยอมใส่แว่น แต่พอใส่ปุ๊บยิ้มทันทีเลยค่ะ แสดงว่าของเดิมนี่มัวมากเลย การที่เด็กมีปัญหาสายตาเป็นสิ่งที่จำเป็นที่พ่อแม่จะต้องสังเกตค่ะ เด็กเล็กเนี่ยเวลาเขามีปัญหาสายตาเนี่ยเขาไม่ได้สั้นยาว 100 200 แบบผู้ใหญ่นะคะ บางทียาว 800 พันหนึ่งเลย ลูกมองไม่ชัดแน่นอน แบบนี้มันมีผลต่อการมองเห็นแล้วก็การพัฒนาของสมองลูกทำให้กลายเป็นตาขี้เกียจได้ ถ้ารู้เร็วรักษาเร็วเนี่ยหายได้ แต่ถ้าปล่อยตาขี้เกียจโตมาอันนี้รักษาไม่ได้แล้วนะคะ หรือบางทีตาเหล่แบบนี้ เกิดได้ในเด็กที่สายตายาวมากๆ ซึ่งสามารถแก้ไขได้เลยด้วยการใส่แว่นค่ะ ใครอยากรู้ว่าจะสังเกตตาลูกยังไงเนี่ย ให้ไปดูคลิปตาขี้เกียจที่หมอทำไว้นะคะ ตอนนี้เกือบ 3 ล้านวิวแล้ว กดหาในหัวข้อคลิปล้านวิวได้เลยค่ะ อันนี้สำคัญจริงๆ